อัสสัมชัญศรีราชา อย่างแรกก็ยินดีกับเด็กๆนะครับที่วันนี้ทำในเรื่องของชัยชนะตามเป้าครับ
ลุ้นพอสมควรนะเพราะเวลามันน้อยครับบอล7คนมันยังไม่ใช่ที่เราคุ้นเคยนะครับแต่ว่าเด็กได้ทำตามเป้าก็
เราไม่มีเป้าหมายอื่นนะครับก็ ค่อยๆไปทีละเกมนะครับ
วันนี้เด็กๆก็ทำให้เห็นว่ายังเชื่อมั่นเด็กๆนะครับก็ยังเชื่อว่าเราไปถึงแชมป์ได้ครับ
ถือว่ายินดีกับเด็กๆครับเป็นไปตามเป้าเม็ดแรกด้วยครับอาจจะมีที่ต้องกลับไปปรับปรุงครับขอบคุณศิษย์เก่าครับที่มาให้กำลังใจน้องๆนะครับ
สวัสดีครับผมเปาตำแหน่งกองหน้าครับก็ดีครับก็ปรับตัวกับสนามด้วยครับก็สนุกครับตื่นเต้นครับ
ครับผมการครับตำแหน่งปีกขวาครับเอวก็เอวหวานครับ เจอในสนามครับศรีราชาไม่มีดีแค่ซอสพริกครับเพราะว่าเผ็ดทุกตัวครับเด็ดตัวด้วยครับ
ไม่ประมาทเด้อเพื่อนสู้ไว้ทุกคน ระวังโดยเฉพาะผมครับแพทริกแข็งโป๊ก เอาชนะผมยากหน่อยครับ